สัมผัสตา เสียงสัมผัสหู กลิ่นสัมผัสจมูก รสสัมผัสลิ้น เย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสกาย แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นอารมณ์ของใจที่เรียกว่าธรรมารมณ์ นี่เราสิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุ ที่จะให้กิเลสแสดงตัวออกมา ให้เห็นอย่างชัดเจนจนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส หรืออารมณ์กับสิ่งนั้นๆเกิดขึ้นจาก สิ่งที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ เป็นอดีตล่วงไปแล้วนั่นแหละเข้ามาฝังอยู่ภายในจิตใจ ทำให้คุ้นคิดตั้งแต่เรื่องกิเลสตัณหาอาสวะผูกมัดตัวเองเข้าไปเรื่อยๆจนหาทางแก้ไขไม่ได้ ผู้ปฏิบัติ จึงต้องสังเกตเรื่องของจิตในขณะที่มีสิ่งต่างๆเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์จะเป็นทางรูปเสียงกลิ่นรสทางใดก็ตาม ต้องจดจ้องอยู่ที่จิตการแสดงอากัปกิริยาต่างๆไปตามเหตุการณ์ที่มาเกี่ยวข้องจะปรากฏขึ้นที่จิต มีสติ เป็นผู้คอยจดจ้องมองดูให้ทราบว่าดีชั่วผิดถูกประการใด มีปัญญาเป็นเครื่องใคร่ครวญพินิจพิจารณา แยกแยะกันออกหรือตัดกันออกในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดี หลักการปฏิบัติตัวเอง การรักษาตัวเอง รักษาอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้อยู่ทุกอิริยาบถ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตัวด้วยดี นี่ได้ปฏิบัติมานานผ่านมาพอสมควรพอรู้เรื่องรู้ราวสิ่งเหล่านี้ทั้งโทษทั้งคุณ ไม่มีสิ่งใดที่จะ เหนียวแน่น ยิ่งกว่ากิเลส ที่ฝังจมอยู่ภายในใจ เพราะฉะนั้นงานอันนี้จึงต้องทุ่มเทกำลังลงไปเต็มที่เต็มฐาน ถึงกับต้องเอาชีวิตเข้าแลก ก็มีในบางครั้ง ถ้าไม่เช่นนั้น ก็หาความชนะไม่ได้ เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่ควร สิ่งที่เราต้องการไม่ได้ จึงต้อง อาศัยความหนักเบา ทุ่มเทกันลงในบางการบางเวลา ถ้าจิตใจกำลังผาดโผนโลดเต้นนั่นยิ่งเป็นเวลาที่เราจะต้องฝึกทรมานกันอย่างหนัก เราอย่า ออมกำลัง อย่าสงวนกำลังไว้ ซึ่งเป็นการโอนอ่อนต่อเรื่องของกิเลส ต้องเข้มแข็งเป็นก็เป็นตายก็ตาย ขึ้นชื่อว่าโทษแล้วจะไม่เป็นคุณแต่อย่างใด นี่ก็คือว่าขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วจะทำคุณประโยชน์ให้เราไม่ได้ จะมีแต่ เขี้ยนแต่หนามทิ่มแทงขึ้นมา เพราะฉะนั้นแม้จะรักจะชอบจะพอใจขนาดไหนก็ต้องฝืนจิตฝืนใจต่อสู้แยกแยกกันออก เต็มสติกำลังความสามารถด้วยสติปัญญาของตนที่มีอยู่ สติปัญญาที่ยังไม่มีก็ให้พยายาม ฝึกหัดพยายามบำรุงพยายามคิดค้น ให้แตกแขนงออกไปเรื่อยๆคำว่าปัญญาไม่ใช่จะเกิดขึ้นเอง โดยที่เจ้าตัวไม่ คิดค้นไตร่ตรองหรือไม่มีเหตุมา สัมผัสมากระทบกระเทือนจิตใจ ต้องอาศัยเหตุมากระทบกระเทือนจิตใจหนึ่ง อาศัยการคิดค้นเสาะ หาเหตุหาผล นั่น ปัญญาเกิดขึ้น เมื่อได้ใช้อยู่เสมอ ก็ย่อมมีทางเจริญก้าวหน้าและแตกแขนงออกไปเรื่อยๆเหมือนกับต้นไม้แต่ได้บำรุงลำต้นอยู่เสมอก็ เมื่อปรากฏต้นขึ้นมาแล้วกิ่งก้านสาขา ดอกผลก็ปรากฏขึ้นเอง ปัญญาก็เหมือนกัน ความจริงแท้ตามหลักแห่งการปฏิบัติ ปัญญาจะไม่เกิดเองโดยที่อยู่เฉยๆหรือปัญญาจะไม่เกิดเองเมื่อมีสมาธิแล้ว ให้พึงทราบด้วยดีและทราบอย่างถึงใจด้วย สมาธิคือความสงบเป็นเรื่องของสมาธิเป็นประเภทหนึ่ง หรือเป็นอาการหนึ่งของจิต หรือเป็นคุณคุณสมบัติอันหนึ่งของจิต ปัญญาเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของจิตเป็นคนละประเภท ถ้าหากเราจะเราไม่สนใจกับปัญญาเลย มีแต่สนใจทางด้านความสงบหรือสมาธิอย่างเดียวจิตของเราจะมีอยู่เพียงแค่นั้นจะก้าวไม่ออก ถ้าไม่นำปัญญามาใช้ในการที่ควรใช้หรือเหตุการณ์ที่ควรใช้ ปัญญาจะไม่แสดงตัวออกมาเลย นี่ได้เคยแสดงให้หมู่เพื่อนฟังหลายครั้งหลายหนซึ่งเป็นเรื่องของตัวเอง เมื่อได้เคยรู้เคยเห็นกันมาแล้ว การพูดก็หรือว่าสิ่งที่เคยรู้เคยเห็นนั่นก็เป็นอาจารย์ตนได้อาจารย์ของเราได้ดี แม้จะแสดงให้แก่ผู้ใดฟังก็ไม่ ก็ไม่เป็นความผิด เพราะเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ท่านว่า ศีลปฏิภาวิโตสมาธิสมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโส สมาธิเมื่อศีลอบรมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก สมาธิปริภาวิตาปัญญามหาพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาอันอบรม สมาธิ อัน สมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดวะอาเสหิวิมุตจติ จิตเมื่อปัญญาได้อบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบ นี่ท่านกล่าวไว้ อย่างนี้เป็นหลักธรรมอันตายตัว แต่ผู้ปฏิบัติ ทั้งหลายมักจะคิดว่า เมื่อมีศีลแล้วสมาธิจะมีขึ้นมา เมื่อมีสมาธิแล้วปัญญาจะเกิด ปัญญาเกิดแล้วจิตก็หลุดพ้น นี่เป็นความคิดความคาด เอาเฉยๆไม่ใช่ความจริง ความจริงนั้นศีลเราก็รักษาให้เป็นศีลคือความปกติของกายวาจาไม่คะนอง ทางกายวาจาและไม่เสริมโดยทางใจ เราก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่เป็นอารมณ์ให้เกิดความ วุ่นวายอันเป็นการก่อกวนการทำสมาธิเพื่อความสงบของใจ ใจเมื่อ ไม่มีอะไรเรื่องก่อกวนให้เดือดร้อนแล้วการทำสมาธิก็ย่อมมีทางสงบได้เพราะไม่เป็นนิวรณ์ นี่เป็นอย่างนี้ต่างหากไม่ใช่มีศีลแล้วจะเป็นการสร้างสมาธิขึ้นในตัว มีสมาธิแล้วจะสร้างปัญญาขึ้นในตัวอย่างนั้นหาไม่ เราต้องทำเอง การจะทำจิตให้เป็นสมาธิ ด้วยอุบายวิธีใดที่เป็นสมถวิธี ที่ท่านแสดงไว้หลายแง่หลายกระทงเพื่อให้เหมาะกับจริตจิตใจของผู้ปฏิบัติธรรมซึ่งมีแตกต่างกัน นั้นท่านกล่าวไว้ว่ากรรมฐานสี่สิบห้องนะฟังเลย มีอนุสติสิบเป็นต้น รวมกันทั้งหมดเป็นสี่สิบคำว่าสี่สิบนี้ไม่ใช่ เราจะกว้านเอามาปฏิปฏิบัติหมด เมื่อชอบในธรรมบทใด ในสี่สิบวิธีการนั้น ก็นำวิธีที่ตนชอบนั้นมา อบรมจิตใจอันเป็นแนวทางสงบด้วยกัน ใจเมื่อได้อบรับการอบรมด้วยความถูกต้องและธรรมที่เหมาะกับจริตจิตใจจิตใจของตนย่อมมีความสงบได้การสงบได้นั้นได้ด้วยวิธีสมถวิธีต่างหากไม่ใช่วิธีมีศีล นี่วิธีรักษาศีลแล้วสมาธิเกิดขึ้น มันเป็นคนละอย่างพากันเข้าใจ ทีนี้เมื่อจิตได้รับความสงบ ตามวิธีที่ทำโดยถูกต้อง และเป็นความสงบขึ้นโดยลำดับแล้ว การที่จะเคลื่อนไหวทางสติไปทางปัญญา เราก็ควรจะให้มัน เคลื่อนไหวทางปัญญาก็ถือเอา ไตรลักษณ์ใน สกลกายของเรานี้ทั้งหมด เป็นสถานที่ทำงาน ถือไตรลักษณ์ เป็นทางเดิน ไตรลักษณ์คืออะไร คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย แล้วที่กล่าวว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ก็มีเต็มไปหมดใน ร่างกายของเราทุกส่วนหรือในขันธ์ห้านี้เป็นกองแห่งไตรลักษณ์ทั้งนั้น รูปก็หมายถึงรูปกาย ของเรากายนี้มีอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหมักหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่านี่ นี่เรียกว่าอาการสามสิบสองอันเป็นส่วนร่างกายนี้เป็นธาตุดิน อันนี้ก็เต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาการพิจารณาไตรลักษณ์เรามีความถนัดในไตรลักษณ์ใด พึงพิจารณาไตรลักษณ์นั้นให้มากตามความถนัดของใจ แล้วจะสามารถซึมซาบไปในไตรลักษณ์ทั้งหลายจนกระทั่งรู้รอบขอบชิดสมบูรณ์เต็มที่แห่งความเป็นไตรลักษณ์เพราะการพิจารณา นี่หมายถึงรูปเวทนาก็เหมือนกัน เวทนาคือความสุขความทุกข์เฉยๆทางกายและทางใจ มีได้ทั้งสอง สองสองอย่างคือเวทนาทางกายเวทนาทางใจเวทนาก็คือความเสวยที่ปรากฏขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเฉยๆภายในร่างกายและจิตใจ นี่ก็เป็นกองแห่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ จำอะไรก็ตามมันก็มีแต่ เรื่องไตรลักษณ์อันเดียวกัน แปรสภาพดับไปสิ้นไปสูญไปเกิดขึ้นมาดับไปถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้น สังขารคือความคิดความปรุงปรุงดีปรุงชั่วปรุงเรื่องอะไรก็มีแต่เรื่องเกิดเรื่องดับเต็มภายในสังขารอย่างนี้ วิญญาณก็รับทราบสิ่งที่มาสัมผัส เมื่อสิ่งที่มาสัมผัสผ่านไปอันนี้ก็ดับลงเมื่อผ่านเข้ามาสัมผัสก็รับทราบรับทราบเรื่องแล้วตั้งแต่เป็นไตรลักษณ์ การพิจารณาเรื่องของปัญญา พิจารณาอย่างนี้ถ้าเราจะพิจารณาภายนอก รูปไม่ว่ารูปสิ่งใดสภาวะธรรมประเภทใดที่มีอยู่ในโลกที่อยู่ภายนอกจาก ร่างกายจิตใจของเรานี้เป็นธรรมทั้งนั้นถ้าเราพิจารณาให้เป็นธรรมจึงเรียกว่าเป็นมรรคได้ทั้งภายในภายนอกถ้าจิตพิจารณาให้เป็นมรรคคือเป็นทางเดินหรือเป็นเครื่องกำจัดกิเลส ถ้าพิจารณาให้เป็นกิเลสแม้ภายในร่างกายนี้ก็เป็นกิเลสได้เช่นเห็นว่าร่างกายเป็นของสดสวยงดงามน่ารักใคร่ชอบใจก็เป็นการ สร้าง กิเลสอาสวะให้เต็มขึ้นภายในจิตใจ และอุปาทานก็จะฝังแน่นเข้าโดยลำดับนี่คือการสร้างกิเลสด้วยความคิดที่ผิดแม้จะ พิจารณาร่างกายก็พิจารณาไปแบบสมุทัยก็เป็นสมุทัยคือเป็นกิเลสได้ ภายนอกก็เหมือนกันพิจารณาเห็นว่าสวยสดสวยงดงามไพเราะเพราะพริ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ต้องเนื้อต้องใจนี่เป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆพิจารณาตรงกันข้ามก็เป็นมรรคได้ เรื่องอุบายของปัญญา ให้พากันคิดกันค้นอย่าอยู่เฉยๆในขณะที่จิตมีกำลังพอที่จะพิจารณา โดยอาศัยสติเป็นคู่ควบคุมงานอย่าให้เผลอในขณะที่พิจารณา จนปัญญา เกิด ขึ้น รู้เหตุรู้ผล เข้าใจ อาการต่างๆแห่งร่างกายและเข้าใจเรื่องของกิเลสประเภทใดที่ควรละได้ด้วยปัญญาแล้วมันก็ละ นี่เรียกว่าเห็นผลของ ของปัญญาที่ทำหน้าที่ จากนั้นก็ค่อยมีความดูดดื่มทางด้านปัญญา ไม่ว่าทำงานใดก็ตามคนเรา ถ้ามีแต่ทำไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อันใดแล้วมันก็ขี้เกียจ เมื่อมีผลของงานเป็นเครื่องตอบแทนขึ้นมามากน้อยก็ให้เกิดความพออกพอใจ ที่จะต้องเพียรพยายามในงานนั้นต่อไปจนกระทั่งถึงงานนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้มาก นี่จิตใจนี้ เมื่อเราทำงานให้ผลขึ้นมาพอเป็น สักขีพยานแล้วก็ความเพียรก็เพียรไปเอง มีความขยันหมั่นเพียรความอดความทนมาด้วยกัน ในการพิจารณาปัญญา เราอธิบายเพียงขั้นนี้เสียก่อน ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้สนใจ ทางด้านปัญญาแล้วอย่าเข้าใจว่าปัญญาสมาธิเต็มที่แล้วจึงพิจารณาปัญญาได้นอกจากว่าสมาธิเต็มที่แล้วปัญญาจะเกิดอันเป็นความเข้าใจผิดแล้วและอย่าเข้าใจว่า เมื่อมีสมาธิเต็มที่แล้วจึงค่อยพิจารณาปัญญาอันนี้ก็เป็นความผิดเหมือนกัน สมาธิคือความสงบใจที่มีความสงบย่อมไม่ย่อมไม่หิวโหยกับอารมณ์ต่างๆที่คิดไปในแง่ต่างๆซึ่งเคยคิดมาแล้วด้วยความหิวโหยจิตจะสงบตัวความที่จิตสงบตัวนั่นแหละ เราจะนำจิตไปใช้การใช้งานอะไรโดยมีสติเป็นเครื่องควบคุมพิจารณาทางด้านปัญญามันก็ทำหน้าที่ให้เรา เต็มเม็ดเต็มหน่วยจนรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นตามกำลังปัญญาขั้นนั้นๆไปโดยลำดับ เมื่อเห็นจริงเข้าไปมากปัญญาไม่ต้องบอกที่นี่หมุนตัวไปเองเพราะเห็นผลจะ ทนขี้เกียจอยู่ได้ยังไง เมื่อเห็นผลแล้วเป็นที่ต้องเนื้อต้องใจจิตก็ต้องก็มีแต่ความกระหยิ่มมีความหนักหน่วงในทางความภาคเพียรไม่ลดละถอยหลังไปเรื่อยๆทีนี้จิตก็เรียกว่าได้รับการแก้ไขถอดถอนกิเลส ประเภทต่างๆออกจากใจสมกับจิตนี้ เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากเรา คือสติปัญญาอยู่เสมอ เมื่อได้ถูกถอดถอนออกด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียร อยู่เรื่อยๆจิตก็ย่อมมีความผ่องใสไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงความหลุดพ้นที่ท่านเรียกว่าสัมมาเดวะ คือโดยชอบ จิตหลุดพ้นไปโดยชอบธรรมคือ โดยชอบก็หมายถึงสติปัญญาเป็นผู้กลั่นกรองเป็นผู้ตัดผู้ฟันเอง ไม่ใช่สัญญาอารมณ์จะไปตัดไปฟันกิเลสตัณหาอาสวะ แล้วก็สำคัญตนเอาว่าหลุดพ้นไปอย่างนั้น ความหลุดพ้นด้วยความสำคัญนั้นเป็นเรื่องของปัญญา เรื่องของสัญญาแล้วไม่มีความสำคัญเป็นความเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่ากิเลสประเภทนี้ขาดไปแล้วประเภทนั้นยังอยู่ พิจารณาเข้าไปเรื่อยๆขาดไปเรื่อยขาดไปเรื่อย ไม่ติดต่อกันโดยลำดับลำดับเข้าไปจนกระทั่งถึงขาดกระเด็นออกไปโดยสิ้นเชิงจากสมมุติทั้งหลายคำว่ากิเลสไปประเภทใดก็ตามก็อยู่ในขั้นสมมุติ คำว่าธรรมที่เป็นคู่เคียงกับกิเลสเป็นเครื่องแก้กิเลสทุกประเภทก็เป็นสมมุติเหมือนกัน เช่นอย่างสมาธิปัญญาเป็นต้น นี่ก็คือสมมุติธรรมเครื่องแก้ เครื่องดำเนิน เมื่อสติปัญญาได้ ทำ การแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจหมดโดยสิ้นเชิงแล้วปัญญาก็หมดหน้าที่ไป สติก็หมดหน้าที่ไปในการ ควบคุมงานเพื่อถอดถอนกิเลส นะ กิเลสทุกประเภทก็หมดไปจากใจ หลังจากนั้นแล้ว ไม่มีอะไรที่จะพูดอีก พูดได้แต่เพียงว่าจิตบริสุทธิ์ หมดหน้าที่ ทำงานได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เต็มที่แล้ว นี่แหละธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสั่งสอนไว้อย่างแม่นยำที่สุดสวากขาโตภควตาธัมโม ที่เรียกว่าตรัสไว้ชอบแล้วคือธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ชอบแล้วคือชอบทุกแง่ทุกมุมแห่งธรรมทั้งหลายไม่ว่าอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด พูดถึงเรื่องกิเลสก็ชอบธรรมการอุบายวิธีแก้กิเลสก็ชอบธรรมถูกต้องไปหมด ถ้าเรานำอุบายวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนั้นมาปฏิบัติ เราจะต้องเห็นเราเป็นผู้ถอดถอนกิเลส ขาดไปโดยลำดับลำดับอย่างประจักษ์ใจด้วยกัน ห้ามพากัน เน้นหนักทางความภาคเพียรอย่าสนใจกับสิ่งใดในโลกนี้ ซึ่งเคยอยู่เคยอาศัยเคยเป็นเคยตาย เคยทุกข์เคยลำบากมาแล้วไม่น่าสงสัย สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นแต่จอมปราชญ์ทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นท่านละมาทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งถึง เป็นจอมโลกก็คือความบริสุทธิ์ มุ่งหวังจิตใจตั้งเข็มทิศไว้ให้สูงเสมอ และให้ความเพียรเป็นเครื่องหนุน อย่าเป็นแต่เพียงความต้องการ อยากรู้อยากเห็นแล้วไม่ประกอบความภาคเพียรให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่สมเหตุสมผล อย่างนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด จิตเป็นของประเสริฐมาก เมื่อได้ทำแก้หรือถอดถอนสิ่งที่สกปรกโสมมอันเป็นของต่ำช้าเลวทรามหาคุณค่าไม่ได้ออกจากใจแล้ว ใจจะเป็นธรรมชาติที่มีคุณค่ามหาศาลประจักษ์กับตนเองโดยไม่ต้องไปถามใคร เมื่อถึงขั้นนั้นแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายหมด ไม่ว่าอิริยาบถใด เรื่องการเกิดการตายตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนอะไรหมดปัญหาไปพร้อมๆกันเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมมติจิตนั้นได้พ้นแล้วจากสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องก่อกวน ให้สงสัยหรือกังวลต่างๆจิตได้ผ่านพ้นไปหมดแล้วก็หมดปัญหา เมื่อชีวิตยังมีอยู่ก็รับผิดชอบกันไปเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีความหิวความกระหายอยากหลับอยากนอนก็บำบัดรักษารับผิดชอบไปตาม กำลัง หรือไปตามกาลของมัน เมื่ออันนี้ไปไม่รอดแล้ว ธาตุขันธ์นี้หมดกำลังแล้วก็ปล่อยเสีย ปล่อยไปอย่างสะดวกสบายไม่มีอันใดที่จะมาทำจิตใจให้เกิดความกังวลหรือหนักหน่วงถ่วงใจลงไปเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา สลัดทิ้งความกังวลนี้ไปเสียได้ ในขณะนั้นแล้ว ก็เรียกว่าหมดกังวล ทีนี้ไม่ต้องพูดว่านิพพานอยู่ที่ไหน เพราะผู้นั้นไม่ไม่เป็นผู้สงสัยนิพพาน ผู้นั้นคือนิพพานอยู่แล้วถามหาใคร ถาม ไปที่ไหน ถามใคร ธรรมชาตินั้นเป็นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วประจักษ์อยู่แล้วกับตนและตนจะไปถามใครอีก นี่แหละที่ว่าพระพุทธ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตคือเห็นอย่างนี้ใครเห็นก็ตามจะไม่ต้อง ไปทูลถามพระพุทธเจ้าหรือ ถามสาวกองค์ใดก็ตาม เพราะเป็นธรรมเสมอกันเหมือนกัน เป็นความจริงเต็มส่วนด้วยกัน แม้ไม่เคยเห็นเมื่อเห็นเขาแล้วเจอเขาแล้ว ก็เป็นอันว่าหมดความสงสัยทันที เนี่ยผู้เห็นตถาคตเห็นอย่างนี้ จิตใจนั่นแหละ เป็นธรรมชาติที่พอตัว หายสงสัยทุกแง่ทุกมุมขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่ สามารถที่จะไปก่อกวนทำลายจิตใจได้แม้ที่สุดเพียงความสงสัยนิดนิด ในเรื่องตัวเองก็ไม่มี ถึงว่าไปสบายหายห่วง นี่คือผลแห่งการปฏิบัติ อย่างทุ่มเทกำลังเอาเป็นเอาตายลงไป ผลเป็นเครื่องตอบแทนอย่างนี้ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดสำหรับผู้ต้องการความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลาย คำว่ากองทุกข์ก็คือห่วงแห่งสมมุตินั่นแหละ ห่วงแห่งสมมุตินั้นอยู่ในความรับผิดชอบของเราอันใดบ้างมีสิ่งใดบ้างก็คือร่างกายเป็นสำคัญ นอกจากนั้นก็เกี่ยวเนื่องกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส รักชอบต้องการสิ่งนั้นให้เกลียดสิ่งนี้มันเกี่ยวโยงกันไปไม่มีสิ้นสุดซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเครื่องก่อกังวล สร้างทุกข์ให้จิตใจได้รับความลำบากลำบนตลอดมา มันมีความประเสริฐที่ไหนเรื่องของสมมติ ถ้าเมื่อได้มีธรรมขึ้นเป็นเครื่องเทียบเคียงกันแล้วเราจะเห็นความต่ำแห่งสมมุติกับความสูงแห่งธรรม ชัดเจนภายในจิตใจดวงเดียวกันนั้นหากไม่มีธรรมเป็นเครื่องปรากฏพอที่จะมา เทียบเคียงกันเลยนั้น จิตใจก็ไม่ทราบว่า ธรรมเป็นยังไง ก็จะเห็นตั้งแต่ สิ่งสมมุติทั้งหลายว่าเป็นของดีของไม่ดีเรื่อยๆไปแล้วดีเยี่ยมอย่างนั้นเยี่ยมอย่างนี้เป็นเหตุปลุกจิตใจหรือเป็นยั่วยุจิตใจให้กำเริบเสบสารนี้ไปเรื่อยๆแล้วหาหลักหาเกณฑ์ไม่เจอแม้ที่สุดตายก็ตายทิ้งเปล่าๆด้วยความหวังเต็มหัวใจแต่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องสนองความหวังนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรา ผู้ไม่ต้องการเช่นนั้นเราสร้างความหวังให้ตนเองด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง ให้รู้ให้เห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ด้วยพระเมตตาอย่างเต็มเปี่ยม ประพฤติปฏิบัติให้เห็น ธรรมที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้วทั้งฝ่ายเหตุ และเห็นผลมาแล้วทั้งฝ่ายผล เป็นที่พอพระทัยแล้วจึงนำมาสั่งสอนโลก ไม่มีกาลไม่มีสถานที่ และไม่ถือว่าเป็นสมบัติของผู้หนึ่งผู้ใดศาสนธรรมเป็นของกลาง ใครน้อมมาประพฤติปฏิบัติก็เป็นสมบัติของผู้นั้น นี่คำว่าศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีมรรคผลนิพพานก็ดี พร้อมอยู่แล้วที่จะเป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติมีนักบวชผู้ปฏิบัตินี้เป็นต้นที่จะสามารถทรงธรรมเหล่านี้ได้ นอกจากนั้นก็ไม่แน่แน่นอนนะ พวกนักบวชและนักปฏิบัตินี่เป็นพวกที่แน่นอนมากกว่า พวกอื่นๆนี่เวลานี้เราเป็นอะไร เราเป็นนักบวช นักบวชนักปฏิบัติภิกขุท่านแปลไว้สองอย่าง แปลว่าผู้ขอประการหนึ่งอันนี้เป็น ถ้าแปลแบบโลกโลกก็ แปลว่าผู้ขอสมเหตุสมผลหนึ่งตั้งนับตั้งแต่วันบวชมาแล้วก็เป็นฉบับขอทานเขาด้วยเพศสมณะ ขอแบบทานแบบนั้น อันหนึ่งท่านแปลว่าภิกขุแปลว่าผู้เห็นภัย ปฏิบัติตนให้เห็นภัยภัยมีอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นหลักใหญ่ ใจเป็นผู้ก่อเหตุก่อภัยก่อทุกข์ก่อความลำบากทั้งหลาย พยายามแก้ไขดัดแปลงจิตใจของตนเผาผลาญกิเลสด้วยตัปธรรมคือความภาคเพียรอย่าลดละท้อถอย ตายก็ตายโลกนี้มีป่าช้า คนไม่ถือศาสนาไม่รู้จักศีลจักทานเลยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานอันนี้ก็ต้องตายเหมือนกัน ผู้ประกอบความภาคเพียรเพื่อมรรคผลนิพพานก็มีการตายตายขอให้ตายด้วย ความสมหวังตายให้มีหลักมีเกณฑ์สร้างหลักสร้างเกณฑ์ ด้วยการปฏิบัติธรรม ธรรมสมบัติเข้าสู่ใจใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วเรียกว่าสมหวังมีหลักมีเกณฑ์ตายที่ไหนก็ตายสะดวกสบายไปหมด ขอให้พากันประพฤติปฏิบัติ ผมเป็นห่วงกับหมู่เพื่อนมากมาย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการอบรมสั่งสอนเสมอ เพราะเราเคยเป็นผู้น้อย มาแล้วได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์รู้สึกว่าจิตใจเต็มตื้นขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับต้นไม้ที่ได้รับการบำรุง การขาดการได้ยินได้ฟัง แม้จะประกอบความภาคเพียรอยู่ก็รู้สึกไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หากได้ อาศัยธรรมะท่านสดส่งลงมาที่หัวใจอยู่เรียกรู้สึกว่าชุ่มชื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้นภาคปฏิการฟังธรรม ในขณะที่ ได้รับการอบรมจากการแสดงธรรมจึงเป็นภาคปฏิบัติอันสำคัญยิ่งกว่าภาคปฏิบัติใดๆเพราะการฟังธรรมทำจิตให้มีความสงบได้ในขณะฟังง่ายกว่าที่เรา ทำโดยลำพังแต่พูดถึงด้านปัญญาก็มีความคล่องแคล่วแกล้วกล้า ขยับไปตามโอวาทที่ท่านสอนไปทุกระยะระยะระยะ ไปอย่างคล่องตัว ส่วนมากผู้ฟังต้องจิตต้องมักสงบเสมออย่างน้อย ขั้นปัญญาแล้วก็ต้องขยับตาม นี่ให้ค้นให้ดี ของวิเศษอยู่ภายในหัวใจนี้ เวลานี้ของสกปรกโสมม สิ่งที่หาคุณค่า ไม่ได้สิ่งที่ต่ำช้าเลวทราม หุ้มห่อจิตใจใจจึงเป็นเหมือนกับไม่มีคุณค่า เราก็ไม่ทราบว่าใจของเราไม่ไม่มีคุณค่า เมื่อเราไม่ทราบนั้นแล้วจึงเห็นสิ่งภายนอกนั้นว่ามีคุณค่านั้นว่าดีนี้ว่าดี เลยฟุ้งเฟ้อเหิมไปตามสิ่งนั้นแล้วก็ตายเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร การปฏิบัติธรรมจึงมีเครื่องวัดเครื่องตวงมีเครื่องเทียบเคียงกันพอรู้ว่านั้นดีอันนี้ชั่ว แล้วก็แก้ไขดัดแปลงไปลำดับจิตได้มีความสงบ ภายในใจแล้วอยู่ที่ไหนก็พออยู่พอเป็นพอไปเพราะจิตสงบไม่ก่อกวนตัวเอง ขั้นลำดับไปต่อไปก็คือปัญญาพิจารณาสอดส่องให้มองทะลุไปหมดเรื่องสัตว์ โลกทั้งหลายทั้งเขาทั้งเรา เป็นเรื่องกองธาตุกองขันธ์กองทุกข์กองตั้งแต่พื้นเท้าบนถึงถึงศีรษะตั้งแต่บนศีรษะลงมาถึงพื้นเท้านี่ขันธ์ ขันธ์ก็แปลว่าหมวดแปลว่ากองกองคือกองทุกข์นั่น ขันธ์ห้านี่มันมีความสุขที่ไหนก็พิจารณาที่เป็นไงสบายดีหรือว่ากันไปอย่างนั้นเองธรรมชาติของร่างกายแล้วไม่เห็นแสดงความสุขให้เราปรากฏนอกจากใจเท่านั้นเป็นผู้แสดงความสุขและทุกข์ให้ปรากฏอย่างเต็มชัดกับทุกคนกับทุกสัตว์ ร่างกายถ้ามันสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มที่มันก็อยู่ตามลำพังของมัน มันไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรก็ว่าสบายดี ความจริงร่างกายไม่แสดงความสบายให้เห็นเลย ใจเป็นของสำคัญแสดงความสุขความทุกข์เห็นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงแก้ตรงแก้ลงที่จุดนี้ เมื่อแก้ได้แล้วก็ แสนสบาย ต่อไปนี้ท่านปัญญาอธิบายให้หมู่เพื่อนฟัง